ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้มาเล่นเกม WARMODE กันนะครับ เกมฟรีใน Steam เนาะ ก็ เล่นครั้งแรกเหมือนกันครับ เวล1อยู่เลยเนี่ย ยังไม่ได้เล่น มาเล่นพร้อมกันนั่นแหละครับ มาลองเล่นเฉยๆ เกมก็ ผมเพิ่งเล่นนะ ตามบอกเนี่ย เปอร์เซ็นต์เวล1ยังเปอร์เซ็นต์ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ได้อะไรเลย ปืนก็ไม่รู้มันปรับยังไงบ้างนะ เล่นมั่วๆไปเลย ก็เข้าเพย์ครับผม จะมีอยู่5เซิร์ฟนะ นี่ เลือกห้องเลย คืออะไรวะ เป็นแมปเหรอ มั่วๆไปแล้วกัน กด connect มีเสียงด้วย เล่นยังวะ Connect โอเค เอ้า ทำไมเล่นไม่ได้อะเล่นยังไงอะ Connect เอาละครับ งานงอกครับ เล่นยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็กดเล่นแล้วไม่เหรอ Connect ได้ละ เลือกทีมนะครับ อันนี้ก็ได้แต้มเยอะกว่าแล้วก็เลือกสีฟ้าดิครับ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยทีมเต็มกูเลือกสีแดงก็ได้มา ไอ้เหี้ย อุ้ยเมาเร็ว ซื้อปืนได้ปะวะ 25ไง เหี้ยเสียงโคตรดังเลย ว่า แล้วไหนทีมใครดูไงวะเนี่ย เอาได้ครับ ตายไปหนึ่งอ้าวเหี้ยเอ้ย ซื้อปืนอื่นได้ปะวะ ไม่ได้อีกไอ้สัตว์เอ้ย ใครยิงเพื่อนกูใครยิงเพื่อนกูมึงเหรอ สัตว์ กากอย่าว่านะ ฟันมันดิฟันมันฟันมัน ไอสัตว์ อย่า เฮ้ยหลบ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 ดิสัตว์หลบ เฮ้ยเฮียทำไมมันดีเลยวะ โถ่ เฮ้ยใครวะเนี่ย ทำไมมึงมีปืนอื่นอ่ะซื้อไงอ่ะ เอ้า สัตว์หัวร้อนเลยหัวร้อนเลยอย่างงี้ เฮีย หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะไอ้สัตว์ ทำไมกูได้ assist อ่ะกูไม่ได้ฆ่าเหรอ หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว นี่ ขึ้นไปไหนอ่ะ ไม่ขึ้น กดชิปวิ่งนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ลูกซองอ้าว สัตว์ กูอยากได้ปืนอื่นอ๋อ นี่ M90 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 ซื้อไม่ได้ซื้อไงอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยจบเกม กูยังไม่ได้ซื้อปืนเลย โอเค เรื่องใหม่ครับ ตาหนึ่งแล้วกัน ยังงงอยู่เลยอะไรก็ไม่รู้ เรามีคนสีฟ้าบ้างนะ ปรับ option อย่างนี้กัน กด B นะครับ มันดูตังตรงไหนวะ อ๋อ ตังค์ได้200แต่ซื้อยังซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อได้แล้วดิ อ้าวเหี้ยไม่ทันแล้วหมดเวลา ไอ้สัตว์ เลือดเหลือ10เลยกู ไอ้เหี้ยยิงกระแบงไอ้สัตว์เอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อน ไอ้สัตว์อย่ายิงกู กูตายเลย เย็ดแหม ตังค์เหลือ2,000เท่าเดิม ซื้ออะไรดีซื้ออะไรได้วะ เมชชี่ MP5 MP7 แล้วกัน ตังค์เหลือ300อันนี้เพื่อนเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่า โอ้ นึกว่าเพื่อน ยังงงอยู่เลยครับดูเพื่อนยัง นี่แน่ headshot อ้าว ลุยเข้าไปลุยเข้าไปลุยเข้าไป เข้าไปเลยพวก เข้าไปเลยพวก โอ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งไอ้สัตว์อย่ายิงกูอย่ายิงกูเลือดกูเหลือหนึ่ง เป็นไง แต้มไงวะเนี่ยแน่เวลายิงไป5แล้วหรือเปล่า ไอ้มึงอย่าบังกูดิ เอ็ดช็อตอีกหนึ่งอ้าวเหี้ยเอ้ยโดนฟันตาย Double kill แล้วนะครับผม ผมร้อนแล้วครับนี่ เล่นครั้งแรกครับยังงงๆอยู่ อ้าวเหี้ยโดนฟันตาย ลุยมันเด้ลุยมันเด้ สัตว์ยิงเพื่อนเด็ก เออยิงหัวเพื่อนเด็ก โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย ไปไปไป go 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 อ้าวไอสัตว์ ไอ้เหี้ยดีเลยหรือเน็ตกูจะดับวะ ฮัลโหล ฮัลโหล Headshot Headshot ไอ้เหี้ยมีลูกซองข้างลูกซองเหรออ้าวไอ้สัตว์เอ้ย เปิดปืนข้างเดียวแล้วจะได้ตัด อะไรวะเนี่ย ตายอีกแล้วครับผม โอ้กลับไปเล่นวอร์ซีดีกว่าไหมเนี่ยกู โอ้ยเหี้ยเลือดเหลือ10เลย โอ้ ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะเนี่ยเอ้ย ค่อนข้างดีเลยนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟนอกด้วยแหละ แต่ว่ามันใช้ได้ครับ โอ้ยแพ้อีกแล้ว ดูความ delay นะครับ เล่นแหม เป็นไง ตายเยอะกว่าค่ายเท่ ก็จบไปแล้วนะครับ